สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction เอ็ม วี ประกอบซีรีส์เขมจิราต้องรอดจ้า เวทมนต์
มา
เติ้ลมติมัน
เออกันมากทุก
พร้อมละ
จริงไปดูกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ฝาก membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครกันพิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า และยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ไปงับ
มางับงับ
เวทมนต์
มาตอมอเกิน
นี่คือเรื่องจริงหรือเปล่า นี่เราแค่ฝันไปใช่ไหม มันเกิดอะไรในใจ ทุกครั้งที่ได้ใกล้กัน เธอ ยิ้มไปคนเดียว เธอ คิดไปมากมาย อยากอยู่ตรงนี้เรื่อยไป
โอ้ยมาแล้ว
ใจไม่เป็นของฉันไม่รู้เวทมนต์ใด เสกฉันให้ลอยไกล มาทำให้หัวใจ
อ่ะ
ไม่เป็นเหมือนเคยไม่เป็นตัวเองแค่ได้อยู่ใกล้ เธอ นี่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่า Is this love? Is this love? ใช่รักหรือเปล่า
บรรณารักษ์ดุแล้ว
นี่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่า
ว้าย โอ้ my god
มาก
ไม่ชินเขาถอดแว่นไปเลย
คิดไปมากมาย
น่ารักเว้ย
อายกับหัว
อยากอยู่ตรงนี้เรื่อยไป
เพลงกี่เพลงจะยี่สิบแล้วเนี่ย
ไม่เป็นของฉันไม่รู้เวทมนต์ใด เสกฉันให้ลอยไกล
หล่อมาก
ทำให้หัวใจ ไม่เป็นเหมือนเคย ไม่เป็นตัวเองแค่ได้อยู่ใกล้ เธอ นี่เรียกว่ารัก ใช่หรือเปล่า
วันนี้เขาไม่ออกมาแล้ว หนังสือมันไม่ออกแบบแล้ว
ทำไมล่ะ แต่เขาตัวจริงเขาจะมีตัวจริง
รู้เป็นอะไร เสกฉันให้ลอยไกล มาทำให้หัวใจ
เหี่ยวเลย
ไม่เป็นเหมือนเคยไม่เป็นตัวเอง แค่ได้อยู่ใกล้ เธอ
อุ้ย
ไม่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่า
มาแล้ว
ใช่รักหรือเปล่า ไม่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่า
ใช่ไหม
ใช่ครับ โอ้ยกลายเป็นปกป้องโอ้ยน่ารัก
เขาไปอยู่ในหนังสือ ทั้งสองคน
โธ่ไปอยู่ด้วยกันแล้ว
น่ารักอ่ะ
รู้เป็นมนต์ใด
หล่อมาก
ให้ลอยไกล
แต่งไปกี่เพลงกี่เพลงแล้วนะ
พี่แอมแบบเยอะ
เยอะ
เหมือนเคย ไม่เป็นตัวเอง แค่ได้อยู่ใกล้ เธอ
ตู้
ไม่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่า
หล่อมาก
หล่อมากนะจบไปแล้ว
เย้
เพลงเพราะมากเสียงเพราะเสียงดีหล่อจึ้ง
เนาะเพราะว่าในแบบซีรีส์เราได้ฟังแค่ท่อนฮุกแบบจึ๊ดหนึ่งสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้จะอวยอะไร
จริง
ก็เห็นเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว
อยู่
มาก
หล่อมากแม่
จริง หล่อขนาด
จะเป็นแว่น
คน จะอึ้ง
จะเป็นแว่นมานี่มาหรือว่าถอดแว่นก็คืออึ้งกันไปเลย
เสียงเขาเพราะมากเลยอะ
เสียง
เนาะ
บวกกับเนื้อเพลงมันหวานหวานอะเข้ากับเสียงของพี่เติ้ลมากเลย
ใช่
เออ
ดีใจที่เติ้ลมีวันนี้มากเลย
จริงเนาะ
หมายถึงว่าเห็นมาตั้งแต่ยังแบบ อะไรอย่างเงี้ย
What if
จริง
What if ฮับ
คือแบบมึงมันแบบ นี่รู้สึกว่า มันเป็นเวลาของเขามากเลยอะที่ที่เขาถูกค้นพบอะหมายถึงว่าเขาดีของเขาอยู่แล้ว
ใช่
แต่แค่ ไฟมันยังไม่ได้ไปส่งถึงเขาสักทีทุกคนคิดออกไหม
อืม
แล้วเรารู้สึกว่า เอ้ยทำไมแบบมันคนนี้มันไม่ดังสักทีวะมันควรไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถึงแล้วครับ
เออแต่เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งในคนที่สำหรับเราคือตอนแรกรู้สึกว่าแบบเขาอาจจะไม่ได้คนโดดเด่นอะไร แต่มึง
เขามี
เขาคือคนที่แบบ
เสน่ห์มาก
จะทำให้มึงแบบหา คือที่บอกปะ
จริง
เป็นตัวแรอะไรบางอย่างที่แบบ
อืม
คุณจะต้องแบบ
จะต้องหันมามอง
เออ
ตอนนี้ก็คือทุกคนอาจจะต้องโดนตก
โดนตก
ไปด้วยเขา
ฉันว่าพี่เติ้ลมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่
จริง
ที่มันหาได้ยากมากนะกับกับ
อืม
อะไรแบบเนี้ยในตลาดตอนเนี้ยฉันรู้สึกว่าเออ
อืม เคมุ่งเคมีอะไรบาง
เนาะ
พี่เติ้ลเป็น character ที่ไม่ซ้ำใครเลย
อย่างของพี่เติ้ล จริง
ตอนนี้คือฉันแบบโดนตกหนักมากอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าแบบน่ารักว่ะ
อืม
ไม่ move on
ไม่ move on
แล้วด้วยด้วยเสียงของพี่เติ้ลอะ
อืม
เรารู้สึกว่ามันมันมันนุ่มมันแบบ
เนาะละมุนหูมาก
ละมุนเออมัน
คือร้องเพ
ละมุนหูละมุน
ละมุน
ลงรักแล้วมันจะตายเอา
ใจ
ใช
คุณแม่คิดออกปะ
่
ใช่
แล้วพอแบบเวลาฟังเขาสัมภาษณ์อะไรเรารู้สึกว่าเสียงเขามันน่าฟังมาก
อืม
ใช
เออ
จริง
่
แล้วแบบว่าชอบอะทุกคนมันดีแล้วแล้วใน เอ็ม วี ก็คือมีไอ้เต้ามาโผล่ด้วย
ใช
ก็คือ่น่ารัก
น่ารักมาก
ดีใจมาก
เนาะมันเหมือนมาสร้างสีสันเคมีของกันและกันแล้วแบบ
จริง จริง
อืม
เออมันดีอะ
เนาะเพราะมาก
จะแบบไปด้วยกันแบบผลักดันกันไปด้วยกัน
อืมจริงจริง
ไปด้วยกันไปได้ไกล
จริง
ใช่
จริงดีใจมากๆเออมาคนพบพี่เติ้ลกันเยอะๆว้ายดีมากจริง
จับมือกัน สู้ๆจริง
จริงไปดูบอกภูเก็ตได้
เรียกเขาพี่ก้านเนาะกู
เออ
ทุกทุกคนเข้าใจป่าว่าพี่เติ้ลต้องพี่เติ้ล
กับป้าแก่ละ แต่แบบ ต้องเรียกพี่เติ้ลน่ะ
จริง
คือทุกคนอาจจะแบบฮะอะไรนะคะ
เออแต่ว่ามีคนเป็นแบบนี้กันเยอะนะแบบว่าคือรู้สึกว่าอายุมากกว่าเราอะใช่หมายถึงว่าเราอายุมากกว่าเขาอะใช่แต่ว่า
พี่เติ้ลเท่านั้น ใช่ เราต้องเรียกเขาพี่เติ้ล
พี่เติ้ลคือพี่เติ้ล
พี่เติ้ลคือพี่เติ้ลคิดเอาไหม
เออ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ
เหมือนแบบ นั่นแหละเอออยากให้เขาประสบความสำเร็จไปอีกนานๆก็เดี๋ยวรอดูผลงานอื่นๆของ
จริง
ใช่
พี่เติ้ลกันต่อ
แน่นอน
support เสมอนะจ๊
ไปนะ
จ้
จริง
ใช่ครั
า
ะ
บผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดี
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 ค่ะบ๊าย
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 บาย
บาย
บาย